สันเขื่อนห้วยหลวง เย็นวันพุธที่ 20สันเขื่อนมีกับระเบิดเยอะไปหน่อย ว้าว สถานที่เดิม แต่คนละเวลา จะได้วิวคนละรูปแบบ ที่แตกต่างกัน ถ้ามาด้วยรถยนต์จะไม่ ได้สัมผัสถึงบรรยากาศแบบนี้ ที่เดิมคนละเวลา อากาศดีไปอีกแบบ ฟ้าหลังฝน เอ๊ะ แต่ว่า ทางโน้นน่าจะฝนตกอยู่
แต่ว่าก็ ที่อันนี้
เด็กๆวัยรุ่น เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเล่นบนสันเขื่อน มารับอากาศดีๆบนสันเขื่อนกัน ว้าวปลาเป็นลังเลยวะ เป็นแต่แซ่บแท้ <laughs> กลับบ้านมาได้พอดีใช่ไหม ขอทางหน่อยขอทางหน่อยขอทางหน่อย พอดีสอบมือนี่ <laughs> ปล่อยไหลแล้ว ฮะ วิดีโอใช่ ไปแซงไปต่อ ไม่เคยปั่นเนี่ยอ้อมไปโน่นแล้วก็ไปขึ้นทางด้านโน้น ตอนมีเวลาตอนเช้าก็อากาศดีไปอีกแบบนะมันได้หมอกตอนเช้า ขนาดมาตอน6:30แล้วเราจะหมุนถ่ายไงวะ
ดูฝั่งนี้ดีกว่าเนี่ย จะได้วิวหน่อย
โอ้ฝนตกด้านโน้นไกลๆฝั่งโน้นหนองบัวซอ
ครับผมขอบคุณครับ
เซลฟี่ไม่เก่งตกเขาซะ <laughs> เหมือนพวกในข่าวที่เขาโหน่าเสียดายนะ ที่ข่าวอะไรนะเขาเรียกว่าไอ้พวกไอ้ดาว อะไรวะเซลฟี่รถยนต์แล้วชน เผลอจับโทรศัพท์ มาแล้วมาแล้ววัยรุ่นมาแล้ว ว้าววัยรุ่น จะกลับแล้วใช่ไหม โอเคงั้นก็ดับ